รู้กันไหมคะว่าแจกันหรือแก้วน้ำที่เราเห็นกันเยอะแยะมากมายเนี่ยผ่านขั้นตอนอะไรกันบ้าง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปที่จังหวัดพัทลุง
มันเกิดความสุขขึ้นมาในใจเลยอ่ะเขาบอกแบบนั้นเลย
และนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรามาเที่ยวที่จังหวัดพัทลุงค่ะ และวันนี้เราก็อยู่ที่สวนบ้านปั้นดิน และแล้ววันนี้โลกก็ได้หมุนเรามาเจอกับพี่เมย์ พี่เมย์เป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวธรรมชาติและวัฒนธรรม ที่มีความคิดสมัยใหม่มากค่ะ แล้วก็เป็นพี่สาวที่น่ารักมากๆ พี่เมย์เป็นคนที่ดูแลที่นี่ แล้วก็จะเป็นคนช่วยสอนเราปั้นดินในวันนี้
เหมือนเราเจอแบบนี้ไง เออ
ค่ะ
แล้วเราก็แบบ เฮ้ย เราอยากทำตรงเนี้ยให้เขาได้เจอเหมือนเราอะไรเงี้ย
เครื่องปั้นดินเผานั้นเกิดมาเนื่องจากความจำเป็นแล้วก็ความต้องการของมนุษย์ค่ะ ซึ่งแต่เดิมก็คือใช้เพื่อใส่อาหารแล้วก็ใส่น้ำ ต่อมามนุษย์ก็ได้พัฒนาเครื่องปั้นดินเผาให้มีคุณภาพที่ดีแล้วก็ประโยชน์ใช้สอยที่มากขึ้น สันนิษฐานว่าเครื่องปั้นดินเผาในยุคแรกๆ อยู่ในช่วงราวๆหนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตศักราช ได้พบหลักฐานครั้งแรกที่ประเทศบาบิโลเนีย แอสซีเรีย อียิปต์ และประเทศแถบเอเชีย ในการทำเครื่องปั้นดินเผาวัตถุดิบหลักก็จะเป็นดิน ในส่วนของดินก็จะมีความแตกต่างกันออกไปค่ะ
มันก็อยู่ที่ว่าแร่ธาตุข้างในดินอะ
ค่ะ
ต่างกัน
อย่างโซนของภาคใต้ก็จะเป็นดินแดงเยอะ เพราะว่ามีแร่เหล็กเยอะ โซนโคราชและระนองก็จะมีดินขาว หรือโซนลำปางก็จะเป็นดินดำ
ดินที่เราจะใช้วันนี้เป็นดินสีอะไรเดียเหรอ
วันนี้ใช้เป็นดินดำค่ะ
โอเคได้เลย
เพราะว่าจะเหมาะกับการมือใหม่ปั้น
อ๋อ ปั้นง่าย
แล้วก็มืออาชีพปั้นก็คือดินดำตัวเนี้ยคือเหมาะ
โอเคได้เลยค่ะพี่เมย์
หลังจากที่เราเลือกแบบเสร็จว่าอยากจะได้อะไร ขั้นตอนแรกก็คือการขึ้นรูปค่ะ ซึ่งขั้นตอนนี้เราจะต้องตั้งศูนย์ก่อนสำคัญมากๆเลยนะ เพราะว่าจะส่งผลต่ออนาคตว่ารูปปั้นของเราจะเบี้ยวไหม หรือว่าเป็นไปในทิศทางไหน เพราะว่าถ้าตั้งไม่ดีก็อาจจะเบี้ยวได้ หลังจากที่เราตั้งศูนย์เสร็จต่อมาก็จะเป็นการเจาะค่ะ ซึ่งเราจะใช้นิ้วของเราเจาะลงไปตรงกลางเพื่อให้เกิดรูตรงกลางอย่างแจกันที่เราเห็นเลย ของแบบนี้บอกเลยว่าความรู้สึกล้วนๆค่ะบางทีนะบางทีครั้งแรกของเราอาจจะไม่ได้อย่างที่เราต้องการค่ะ แต่เราก็สามารถปรับขึ้นลงตามที่เราต้องการได้นะ แต่ก็ต้องระวังเรื่องความหนาบางของดินมากๆเลยเหมือนกัน ข้อควรระวังก็คือมือเราจะต้องเปียกอยู่ตลอดเวลา ถ้ารู้ว่ามือหมาดต้องรีบจุ่มน้ำทันที เราว่างานคราฟต์หรือว่างานฝีมือพวกนี้สามารถฝึกสมาธิได้ดีมากๆเลย หรือถ้าใครอยากมาปล่อยใจก็สามารถทำได้เช่นกัน พอเห็นแบบนี้แล้วอยากให้มีสถานที่แบบนี้อยู่แถวบ้านเมื่อตอนเราเด็กๆเลยอะเราจะมาแทบทุกวันเลย เป็นกิจกรรมที่ฝึกทักษะได้ดีมากๆ แล้วก็สนุกด้วย หลังจากที่เราปั้นตาม reference ที่เราหามา ก็ไม่ได้เป็นไปตาม ref เลยนะ แต่อย่างน้อยตอนนี้แค่เป็นรูปเป็นร่างก็พอแล้ว
อ่า
มีรอยมือหนูด้วย
ไม่เป็นไรค่ะอันนี้ได้
โอเค เสร็จแล้ว อันนี้ของเราเอง
พอเราปั้นได้จนเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ถึงขั้นตอนที่เราจะทิ้งไว้ให้แห้งค่ะ แม้ช่วงนี้จะแห้งช้าหน่อย เพราะว่าที่พัทลุงอากาศค่อนข้างชื้น เพราะว่ามีฝนตกตลอด ต่อมาจะเป็นขั้นตอนของการอบค่ะ ซึ่งขั้นตอนนี้จะทำให้ตัวเครื่องปั้นของเราแข็งขึ้นและสุดท้ายเลยจะเป็นการเคลือบเซรามิกและเข้าเครื่องอบความร้อนอีกทีนึง
อันนี้เราเราใช้ ตัวแก๊สเพราะว่ามันมันคุมไฟง่ายหน่อย
การทำแบบนี้จะทำให้เครื่องปั้นของเราสามารถทนความร้อนได้ค่ะ เราชอบวิถีชีวิตของคนที่นี่มาก พอได้นั่งคุยกับพี่เมย์แล้วทำให้รู้สึกว่าพัทลุงเป็นสถานที่ที่น่าเที่ยวมากๆ เพราะมีทั้งวัฒนธรรม วิถีชีวิตแล้วก็มีแหล่งงานคราฟต์พี่เมย์ได้เล่าว่าถ้าชอบเที่ยววิถีชีวิตก็คงต้องอยู่ที่เนี่ยสักเดือนแล้วแหละ เพราะเมืองพัทลุงเป็นเมืองแห่งวิถีชีวิต แล้วก็มีความ slow life มากๆ และเราก็จะกลับมาที่นี่อีกแน่นอน มีอีกหลาย ๆ ที่ที่เราอยากพาทุกคนไป และซีรีส์น่าจะเป็นยังไงก็ต้องมาดูกัน เป็นทริปที่เราตั้งใจมาที่นี่แล้วทำให้รู้สึกว่าอบอุ่นมากๆเลย ที่นี่เป็นเมืองเล็ก ๆ ที่ไม่มีแม้แต่สนามบิน แต่มีเสน่ห์เหลือล้นมากๆ นอกจากจะได้ความรู้แล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่พิเศษของวันนี้ คือเราได้มาปล่อยใจที่นี่ ความสับสนวุ่นวายในบางที กิจกรรมเล็กๆ ก็อาจจะทำให้ช่วงเวลาช่วงนั้น เป็นเวลาที่ดีขึ้นได้ไม่ใช่น้อย